ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ลงมานะถอย ถอยหลังลงมานะลูกอย่าเขยาวอย่าเขยาวไม่เอาไม่เอา
ไหวไหมโซน
ถ้าถ้าลงไม่ได้ก้าวก้าวหลังลงเลยลูกถ้าขึ้นไม่ได้ก้าวหลังลงเลย
ไหลลงมาเลย
เออไหลลงมาค่อยๆก้าวลงมา
ยายลงมาเลยยาย ยายไปพูอ่ะใหญ่ไหม กูถึงแล้วเห็นไหม เร็วกูยายไปคุยกับยาย
ไม่กล้าลงก้าวเท้าลงมาลูกถอยหลังลงมา
ช้า กูขึ้นที่หลังยายไม่บอกตา ไม่ไหวตาบ้าน ได้ไปแล้วกูนะหันหลังลงหันหลังลงอย่าหันหน้าหันหลัง ห้องน้ำอยู่ตรงเสานู่นที่พวกมันไปเสียงไม่ดีจังนะ เอาไปเอา พวกผู้ชายมันไปไหนหมด
ได้ลูกได้เลย สองคนเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายอะไปล้างกางเกงให้เอี่ยมเลยไปเร็วๆเลยไปล้างตัวให้เอี่ยมครับ อ่ะค่อยๆลงมาเลยโซน
เออ นั่นแหละ
เออเก่งมากไม่ไอสายตรงนี้มันขาด
เอามือจับเชือกไว้ เออหมุนมาเลย
เนี่ยริมเนี้ยมันขาดไปทางนู้นไปทางนู้น
นั่นแหละ สวยงาม อ่ะรอเพื่อนลงมาก่อนไอ้ตรงนั้นน่ะอย่าเพิ่งขึ้นไปเยอะเดี๋ยวตีนฟาดกันร่วง
เออ เออค่อยๆใจเย็นลูก
เดี๋ยวจระเข้ฟาดหางร่วงอีก
ไปครูบีมเซมเลยลูกไป
อ่ะ
ค่อยๆขึ้นใจเย็นๆลูก ถอดกระเป๋าตรงนู้นเลยลูก แล้วไปขึ้นด้านนี้ขึ้นด้านนี้ หนูไปล้างตัวให้เอี่ยมก่อนก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้นี่ก๊อกน้ำอยู่ตรงเสานี่ลูกไปเลย เห็นไหมลูกเนี่ยก๊อกน้ำเนี่ย ไปล้างตัวล้างรองเท้าเลย ไปล้างให้เอี่ยมโน่นไปล้างกางเกงให้เอี่ยมลูกไปเร็วๆก๊อกน้ำอยู่ตรงโน้น ไอ้เอ้ยชูสองนิ้วดิ ไอ้เอ้ยชูสองนิ้วดิ <laughs>